มาดูกันว่าหลักสูตรปริญญาสำหรับทันตกรรม 2 ปีจะเรียนอะไรบ้าง 5 เดือนแรก เริ่มด้วยการเรียนเลคเชอร์และเวิร์กช็อปผ่านการทำโมเดลฟันปลอม โดยมีการสอนเนื้อหา เรื่องการจัดฟัน ทั้งจัดฟันเหล็ก และจัดฟันใส ตั้งแต่basic ถึง advance เพื่อเตรียมความพร้อมทำเคสคนไข้จริง และสอนในเรื่องการวัดค่ามุมฟัน เพื่อวางแผนการรักษาของคนไข้แต่ละบุคคล ให้ผลการรักษาออกมาดีที่สุด โดยจะมีอาจารย์ดูแลอยู่ทุกขั้นตอน และทางโครงการจะจัดหาคนไข้ อุปกรณ์ ผู้ช่วยทันตแพทย์ สถานที่ไว้ให้พร้อม โดยสำหรับคุณหมอหนึ่งท่านจะได้รับดูแล 10 เคส โดยจะเริ่มนัดคนไข้มาปรึกษาครั้งแรกในเดือนที่ 2 ของการเรียน โดยให้คุณหมอรับเคสเอง ตั้งแต่ปรึกษาเคส ตรวจช่องปาก เอ็กซเรย์ รวมไปถึงออกแบบแผนการรักษา และส่วนในเดือนที่ 3 คุณหมอจะต้องนำแผนการรักษา มาแชร์และพูดคุยกับอาจารย์ เพื่อปรับแก้ก่อนเริ่มทำการรักษาจริง และในเดือนที่ 4 คุณหมอจะเริ่มได้ติดเครื่องมือ และทำการรักษาคนไข้ โดยมีอาจารย์คอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิด และในเดือนที่ 5 จะเป็นการทำคนไข้ไปเรื่อยๆ เก็บข้อมูลคนไข้ และนำข้อมูลมาอัปเดตกับอาจารย์ และคุณหมอท่านอื่น ๆ ถึงปัญหาและวิธีการรักษา โดยหลังจาก 5 เดือนแรก จะมีการ follow up ปรับเครื่องมือคนไข้ พร้อมนัด present case เพื่อแชร์เทคนิคการรักษา และเรียนรู้ปัญหาจากคุณหมอท่านอื่น ๆ ด้วยว่าเจอปัญหาอะไรบ้าง แก้ไขยังไง และใช้เทคนิคอะไรบ้าง และในระหว่างนั้นจะมีการเลคเชอร์อยู่เรื่อยๆ เรื่องเคสงานแก้ เคสที่มีความซับซ้อน เพื่อให้คุณหมอทำงาน และวางแผนในงานยากๆได้ เพื่อพัฒนาความสามารถในการวางแผนการรักษา ต่อจากนั้นในช่วงระหว่าง 2 ปี เราจะให้คุณหมอทำเคส เก็บจนครบ ระหว่างทำเคสจะมีเชิญอาจารย์พิเศษ มาบรรยายในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดฟันเพิ่มเติม หลังจากนั้นก่อนจะไปสอบจริงที่ประเทศอังกฤษ ระหว่างนั้นจะมีการให้คำแนะนำในการเตรียม present case และนัดสำหรับให้คุณหมอได้ทดลอง present ก่อนไปสอบจริง พร้อมติวแนวข้อสอบ และมีเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลประสานงาน ช่วยเหลือตั้งแต่สมัครสอบ และเมื่อคุณหมอเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินทางไปสอบ พร้อมรับประกาศนียบัตรที่ประเทศอังกฤษ สำหรับคุณหมอท่านใดที่สนใจหลักสูตรนี้ เปิดแล้วรุ่น 4